ที่ได้รับความสนใจในครั้งนี้นะคะ เป็นกล้วยหอมทองกรอบแก้วค่ะ ชิ้นละ 35 บาทจำนวนนะคะ หรือว่ามูลค่าเนี่ย 300,000 บาทค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับมูลค่าในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทั้งสองท่านพร้อมแล้วนะคะ สำหรับสินค้าที่ได้รับความสนใจในครั้งนี้ค่ะ เป็นใบผักเหลียงนะคะจำนวน 1 ตัน มูลค่า 100,000 บาท ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ กับมูลค่าสินค้าในครั้งนี้นะคะ
1 2 3ใส่ใบนะครับ 1 2
ด้วยนะคะ สินค้าอัตลักษณ์แดนใต้มหัศจรรย์ผลไม้ชุมพรค่ะ
ประสบการณ์ความสุขความพร หัวหน้าส่วนราชการทางออนไลน์ซูม ผู้ประกอบการสื่อมวลชน สู่งานแถลงข่าว งาน of the Southern ภายใต้โครงการปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ค่ะจัดแสดงจำหน่ายสินค้าของดีของเด่นของจังหวัดชุมพรที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนพิเศษในช่วงการแสดงพิธีเปิดงาน คุณปานิสราหนูรักษา นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนพาณิชย์จังหวัดและกรรมการผู้จัดการบริษัทบ้านธรรมวัฒน์จำกัด คุณณัฐเอกอรุณโชติขึ้นบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ โดยช่วงพิธีการแถลงข่าวนี้ค่ะ ดิฉันอาจารย์ดร.ฉันทวรรณเอ็งชวน รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ค่ะกลับมาสู่บนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในเมื่อเราได้ต้อนรับ ท่านรองด้วยคำถามแรกค่ะ เพื่อเป็นการเปิดมุมมองภาพรวมของจังหวัดชุมพร ในฐานะศูนย์กลางผลไม้ภาคใต้ ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งค่ะในห่วงโซ่อุปทานของประเทศลำดับแรกค่ะดิฉันขอเรียนสอบถามท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านอภิชาติสารบันถึงความพร้อมและศักยภาพของจังหวัดชุมพรในฐานะที่จังหวัดชุมพรเป็นศูนย์รวบรวมผลไม้ของภาคใต้เพื่อส่งไปยังตลาดปลายทางทั้งภายในประเทศและตลาดต่างประเทศเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องสวัสดีนะครับ ท่านทูตพาณิชย์นะครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ของจังหวัดชุมพรเองนะครับ ท่านสื่อมวลชนนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านทราบอยู่แล้วนะครับว่าจังหวัดชุมพรเรานะครับ มีศักยภาพนะครับในเรื่อง ด้านการเกษตรนะครับเป็นหลักนะครับพื้นที่ของเรานะครับ3,500,000 ไร่นะครับ เป็นพื้นที่การเกษตรเสีย2,200,000 ไร่นะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจรายได้กว่าๆนะครับรายได้เข้ามาก็เป็นภาคเกษตรนะครับ พืชเศรษฐกิจสำคัญของเรานะครับตั้งแต่ ยางพารานะครับ ปาล์มน้ำมันนะครับทุเรียนนะครับมะพร้าวนะครับ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์ ที่ทุกท่านทราบดีนะครับว่า กล้วยหอม นะครับหรือว่า กล้วยเล็บมือนาง ซึ่งเป็น อัตลักษณ์ของจังหวัดชุมพร นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดว่า เราจะทำยังไงเราสร้างความมั่นใจ ให้กับภาคเกษตรกรว่า เกษตรกรยังสามารถอยู่ได้ แบบยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ท่านพาณิชย์จังหวัดระนองแล้วก็ท่านประธานหอการค้านะคะและท่านพาณิชย์จังหวัด 14 จังหวัดนะคะ ที่อยู่ในซูมนะคะแล้วก็ท่านทูตพาณิชย์นะคะที่อยู่ในซูมนะคะ ในส่วนของ ในการจัดงานครั้งนี้นะคะอย่างที่ท่านรองผู้ว่าได้กล่าวมานะคะว่า จังหวัดชุมพรเนี่ยเป็นจังหวัดที่ เป็น ภาคเกษตรกรรมเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะในเศรษฐกิจของจังหวัดชุมพรนะคะแล้วก็อาจจะมีปัจจัยอะไร เราจะ ประชาสัมพันธ์ให้ ทุกคนทั่วไปทราบว่าผลไม้ของจังหวัดชุมพรเรา เป็นยังไงนะคะรสชาติ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะท่านอภิชาติสารบานนะคะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้และในระบบซูมทุกท่านค่ะสำหรับสำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพรนะคะก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราในหน่วยงานของสังกัดกระทรวงเกษตรของเรานะคะเป็นพื้นที่ของภาคการเกษตรค่ะในพื้นที่2,200,000 ไร่ที่ท่านรองได้นำเรียนค่ะเป็นไม้ยืนต้นสัก1,900,000 ไร่คำว่าไม้ยืนต้นนี้หมายถึง ในส่วนของปาล์มน้ำมันค่ะมะพร้าวนะคะ กาแฟ ยางพาราเป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักด้วย
ใช้ได้คล่องตัวกับเหตุการณ์ ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยครับผมมองว่าอะไรที่ นำมาแล้วพัฒนาให้เกิดความ มีประสิทธิภาพ แล้วใช้แล้วอย่างรวดเร็วมีคุณภาพอันนั้นคือนวัตกรรมทั้งหมดเลยนะครับ หลายๆอย่างในนวัต
ค้าผลไม้ก้าวสู่ใจกลางกรุงในวันที่ 6-10 มิถุนายน
สักครู่นะครับขอวิดีโอนิดนึงย่อ
2568ขอเสียงปรบมือ Representative from various countries who are joining us online Zoom to please turn on your camera. เดี๋ยวเราจะได้เรียนเชิญท่านที่
ข้างหน้าได้แล้วย่อตัวลงนะครับ
ช่องทางออนไลน์ซูมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะดิฉันผลไม้สินค้าเกษตรพรีเมียมพร้อมแล้วที่จะส่งออกทั้งตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศด้วยสินค้า